ผมหลงทาง ผมหิวข้าว ผมน่าสงสารจังเลย ว้า
FarisFun Channel
อุ้ย <laughs> นั่นใครนะ
น้องมามี
น้องฟาริสเหรอครับ
ใช่ครับ
วันนี้น้องฟาริสจะมาทำอะไรครับ
ตะมันแนะนำม้าอยู่ในคนกับหมีนะคะ
โอ้ม้ายูนิคอร์นกับหมีเหรอครับ ฮ่าอุ้ย <laughs> เขาทำไมหน้าเศร้าจังเลย แล้วทำไมเขาแยกเขี้ยวได้ ไหนดูสิ น่าสงสารจังเลย <laughs> อุ้ยน่ากลัวจังเลย
น่าสงสารจังเลย
ดูหน้าพ่อดูหน้าเขาสิ
น่าสงสารจังเลย
อุ้ยน้องฟาริสรัก <laughs> นี่ตอนนี้น้องฟาริสกับพ่อก็จะมาต่อสู้กันนะครับ
ต่อ
พ่อเอาม้ายูนิคอร์นเหรอครับ
ต่อสู้ ต่อสู้อะไรอะครับ
ทำไมเศร้าจังเลยอ่ะ
ผมน่าสงสารตายเลยผมน่าสงสารครับ
ผมน่าสงอุ้ย อุ้ยของของน้องฟาริสล่ะ น้องฟาริสเป็นหมีนะครับ
น่าสงสารเหมือนกันของน้องฟาริส น่าสงสารจังเลยต่อสู้อะไรอะ
เอ้ยน่าสงสารพ่อดูตาสิ อุ้ย เดี๋ยวม้ายูนิคอร์นกับหมีจะต่อสู้กันแล้วนะครับ
ต่อสู้อะไรอะครับ ว้า
อุ้ย อุ้ย อุ้ยตายเลย
ทำอะไรกันนะครับ ผมน่าสงสาร
อุ้ยจะกัดและจะกัด ม้ายูนิคอร์นจะกัดหมีนะครับ
ไอ้
น่าสงสารจังเลยอย่าทำอะไรผมนะครับ
อยากเจอ
อุ้ย
อย่าทำอะไร
อุ้ยอย่าทำอะไรม้านะ อุ้ย
อย่าทำอะไรผมนะครับ
อุ้ยน่ากลัว
ทำทำอะไรกันน่ะ ทำอะไรกัน ทำอะไรกันนะครับ พี่พี่
อุ้ย ทำไมม้ายูนิคอร์นถึงน่ากลัวกว่าหมีอีกเนี่ย
ช่วยผมหิวข้าวจังเลย
ผมไม่หิวจังเลย ผมอยากกินม้าอยู่ในคนของกิน
กินขาหน่อยนะ
อุ้ย อุ้ย
ผมหลงทาง ผมหิวข้าว ผมน่าสงสารจังเลย ว้า
ผมผมข้าวผมหิวข้าวจัง อ้า
อุ้ย <laughs> อุ้ยหิวข้าวแยกเขี้ยวแล้วครับพ่อ
วันนี้น้องเฟิร์สขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์ กด subscribe ช่องน้องเฟิร์สนะครับ สวัสดีครับ
เย
อื้ ม ฉันหิวข้าว
อ้
น่าสงสาร
ฉันหิว
า
จังเลย
น้ำจังเลยเอ้ย
ว้า
จ้าน้องจัง
อุ้ยกัดแม่กัดแม่ เอ้ยพ่อกัดแม่แล้ว
จะเจ๊